เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ สิบ ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิต และบริจาคร่างกายให้ห้องทดลอง เพื่อสร้างหุ่นยนต์หญิงสาวที่มีความรู้สึก ชื่อรั่ว เสียขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่แทนเธอ และเยียวยาครอบครัวที่โศกเศร้า รั่วเสียถูกสร้างพร้อมกับคำสั่งห้ามพูด เพื่อปิดบังความลับของโครงการทำให้เธอเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ เธอใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่น ถูกรักเหมือนลูกและน้องสาว และได้สานสัมพันธ์กับคู่หมั้น จนกลายเป็นคู่รักที่น่าอิจฉา แต่ทุกอย่างก็พังทลายลง เมื่อหญิงสาวอีกคนปรากฏตัว โดยอ้างว่าเป็นผู้ได้รับหัวใจดวงจริงของหญิงสาวผู้ล่วงลับไป เธอสร้างเรื่องใส่ร้ายรั่วเสีย จนครอบครัวและคู่หมั้นเข้าใจผิดและหันมาต่อต้าน พ่อตัดสินใจโทรเรียกศูนย์ควบคุมหุ่นยนต์มารับตัวเธอไป สาม ปีต่อมา รั่วเสียกลับมาอีกครั้ง ในรูปลักษณ์ใหม่ที่สง่างาม แต่เย็นชา หลังได้รับการซ่อมแซมโดยศาสตราจารย์ เธอปฏิเสธที่จะแต่งงานกับคู่หมั้นที่มาขอรับตัวกลับไปอย่างเด็ดขาด เพราะเขายังคงให้ความสำคัญกับหญิงสาวคนใหม่ เมื่อกลับถึงบ้าน เธอพบว่าครอบครัวยังคงรัก และเชื่อมั่นในหญิงสาวคนใหม่ที่มีหัวใจดวงนั้นอยู่ ทำให้รั่วเสียเปลี่ยนไป เธอปฏิเสธความสัมพันธ์เดิม และเรียกแม่ของตัวเองว่าคุณนายอย่างห่างเหิน เมื่อพ่อตำหนิ เธอก็ตอบกลับด้วยแววตาที่แข็งกร้าว เป็นการประกาศว่าเธอจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง ในการกลับมาครั้งนี้ เรื่องราวเปิดฉากขึ้นเมื่อ รั่วเสียถูกคู่หมั้นตวาดอย่างไม่พอใจ ที่เธอกลับมาอาละวาดที่บ้านโดยเขาดูถูกว่า สาม ปีที่เธอถูกกักกันนั้นสั้นนัก ในขณะที่รั่วเสียรำพึงถึงการถูกทรมานด้วยไฟฟ้าแรงสูงตลอด สาม ปีนั้น คู่หมั้นแสดงความเย็นชา และบอกว่าที่ยังไม่ทำร้ายเธอทิ้ง ก็เพราะเห็นแก่ที่เธอเคยดูแลพ่อแม่เขามา สิบ ปี รั่วเสียยอมรับผิดและขอตัวกลับห้องอย่างเจ็บปวด ครอบครัวของเขาซึ่งประกอบด้วยแม่ ชิงชิง หญิงสาวคนใหม่ และพี่ชาย มองตามอย่างสมเพช โดยเชื่อว่าไม่ช้าเธอจะต้องยอมจำนน รั่วเสียกลับเข้าห้องอันมืดมิด แล้วระลึกถึงอดีตที่เธอสละความทรงจำและหัวใจให้กับชิงชิง เพื่อแลกกับการดูแลครอบครัวนี้ เมื่อรู้สึกว่าตัวเองเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปนัด โรงงานกำจัดหุ่นยนต์ โดยมีกำหนดการอีก เจ็ด วันข้างหน้า เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด เมื่อถึงวันนัดหมายก่อนงานวันเกิดของคู่หมั้น ชิงชิง ได้ยึดเสื้อผ้าและเครื่องประดับทั้งหมดของรั่วเสียไป ทำให้รั่วเสียต้องไปร่วมงานในชุดสีขาวเรียบๆ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับคู่หมั้นอย่างมาก ครอบครัวจึงทิ้งเธอไว้ข้างหลังแล้วไปงานเลี้ยง ในงานเลี้ยง ชิงชิงเข้าไปอวยพรคู่หมั้นอย่างสนิทสนม และกระตุ้นให้รัวเสียมอบของขวัญ แต่รัวปฏิเสธว่าฉันไม่มี ทำให้ทุกคนตกตะลึง คู่หมั้นรู้สึกเสียหน้าอย่างรุนแรง และขู่ว่าจะถอนหมั้น ซึ่งรัวกลับตอบอย่างไม่แยแสว่า แล้วแต่คุณกู้จะตัดสินใจ สร้างความเดือดดาลให้กับเขาอย่างถึงที่สุด ในงานเลี้ยงคู่หมั้นของรั่วเสีย ประกาศยกเลิกสัญญามั่นหมายต่อหน้าสาธารณชนทันทีทำให้รั่วเสียถูกคนในงานดูถูก เหยียดหยาม ครอบครัวของเธอก็โกรธแค้นและประณาม โดยพ่อของเธอแสดงความเกลียดชังอย่างเปิดเผย เพราะเชื่อว่ารั่วเสียทำร้ายชิงชิง หญิงสาวคนใหม่ รั่วเสียรับรู้ความเจ็บปวด และตัดสินใจว่าในอีกสามวันทุกอย่างจะจบสิ้นลง ขณะที่รั่วเสียคุยโทรศัพท์อยู่ริมสระน้ำ ชิงชิงเข้ามาเยาะเย้ยว่า เธอเป็นแค่เครื่องจักรไร้ความรัก รั่วเสียตอบโต้ว่าเธอมีความรู้สึก แต่ชิงชิงกลับแสร้งทำเป็นถูกผลักตกสระน้ำเพื่อใส่ร้ายเธออีกครั้ง ทุกคนเชื่อชิงชิงอย่างสนิทใจ พ่อของรั่วเสียตบหน้าเธออย่างแรง และเสียใจที่รับเธอเข้าบ้าน ส่วนพี่ชายก็ผลักเธอตกลงไปในสระน้ำเพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์ และทุกคนก็ทิ้งเธอไว้ในสระอย่างเย็นชา หลังจากนั้นรัวเสียทราบข่าวว่า ระบบกันน้ำในร่างกายของเธอเสียหายอย่างถาวร จากการกระแทกและการแช่น้ำอีก จะทำให้ระบบการรับรู้หยุดทำงาน เธอยอมรับชะตากรรม และมองว่าการจบชีวิตลงอย่างเงียบๆในสระน้ำเป็นทางออก อย่างไรก็ตาม ขณะที่ร่างเธอกำลังจมลงสู่ก้นสระคู่หมั้นของเธอกลับกระโจนลงไปช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทันเวลา แม้ว่าพี่ชายจะยังเชื่อว่าเธอแค่แสร้งทำเป็นอ่อนแอ แต่การกระทำของคู่หมั้นแสดงให้เห็นถึงความสับสนและความเป็นห่วงในใจของเขา ริมสระน้ำคู่หมั้นของรั่วเสียยังคงปกป้องชิงชิง โดยอ้างว่าชิงชิงคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเขา และเสนอว่าจะกลับไปมั่นกับรั่วเสีย หากเธอยอมขอโทษเขาและชิงชิง รั่วเสียปฏิเสธอย่างเย็นชา แล้วบอกเขาเป็นในว่า ฉันไม่มีวันพรุ่งนี้แล้ว ก่อนจะเดินจากไป ขณะที่ครอบครัวกำลังพักผ่อน ข่าวความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยบนโลกออนไลน์ รั่วเสียคือหุ่นยนต์หมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ได้รับบริจาคหัวใจและความทรงจำของเซินเสียเอ๋อ ลูกสาวตัวจริงมาตั้งแต่ สิบสาม ปี และเป็นผู้ที่รู้สึกเจ็บปวดได้จริงๆ คู่มั่นตกตะลึงและสำนึกได้ว่ารั่วเสียคือคนที่ช่วยชีวิตเขาจากอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อ สาม ปีก่อน จึงทำให้ระบบกันน้ำของเธอเสียหายอย่างถาวร ทุกคนในครอบครัวตระหนักถึงความผิดพลาด และความเสียใจที่ปฏิบัติต่อเธออย่างโหดร้ายตลอด สิบ ปี ต่อมาคู่หมั้นได้รับโทรศัพท์จากศูนย์ซ่อมบำรุง เรื่องการซ่อมระบบกันน้ำของรั่วเสีย ยิ่งตอกย้ำความจริงที่ว่าเธอเจ็บปวด ครอบครัวจึงรีบออกตามหารั่วเสีย โดยทิ้งชิงชิงไว้เพียงลำพัง คู่หมั้นเห็นนามบัตรโรงงานกำจัดหุ่นยนต์ลอยอยู่ในสระน้ำและตระหนักด้วยความตกใจว่ารั่วเสียอาจเลือกทำลายตัวเอง ในที่สุดรั่วเสียก็เดินทางมาถึงโรงงานกำจัดหุ่นยนต์ เธอเซ็นสัญญาการทำลายโดยสมัครใจ โดยไม่มีการทบทวนหรือลังเลใด ๆ และเดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในอย่างสงบ โดยเลือกที่จะจบความทุกข์ทรมานของตนเองลง รัวเสียเดินทางถึงโรงงานกำจัดหุ่นยนต์ และเซ็นสัญญาทำลายตัวเอง ในขณะที่ครอบครัวและคู่หมั้นของเธอฝ่าด่านตำรวจวิ่งสุดชีวิตเพื่อไปห้ามไว้ให้ทัน พวกเขาไปถึงโรงงานในวินาทีที่ร่างของรัวเสียกำลังถูกนำเข้าเครื่องทำลาย โดยที่ทำได้เพียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง สองปีต่อมา รัวเสียกลับมาในฐานะ หนานซิง นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ และลูกศิษย์คนโปรดของศาสตราจารย์ผู้สร้าง เธอเปิดเผยว่าเธอถูกช่วยไว้ได้ทันเวลา โดยศาสตราจารย์ได้เปิดเผยข้อความสุดท้ายจากเซินเสียเอ๋อ เจ้าของร่างเดิม ที่ให้อิสระแก่รั่วเสียในการลืมคำขอร้อง และเลือกความสุขของตัวเอง รั่วเสีย หนานซิง ประกาศอย่างเด็ดขาดว่า เธอไม่ได้ใช้นามสกุลเซินอีกต่อไป และไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเหล่านั้นแล้ว ที่บ้านตระกูลเซินทุกคนต่างตื่นเต้นกับข่าวที่หนานซิงจะมากล่าวสุนทรพจน์ แต่เมื่อทราบว่าเธอเป็นลูกศิษย์ของศาสตราจารย์โจ พวกเขาก็เริ่มสำนึกผิด และยอมรับว่าตนเองเป็นหนี้บุญคุณรั่วเสียอย่างไม่มีวันชดใช้ได้หมด ในวันงานหนานซิงเดินขึ้นเวทีอย่างสง่างาม ในวินาทีนั้นเอง ทุกคนในครอบครัวเซินและคู่หมั้นก็ต้องตกตะลึง จนพูดไม่ออกเมื่อพบว่านักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงระดับโลกคนนั้น คือเซินรั่วเสียที่พวกเขาเคยทอดทิ้งไปนั่นเอง ในห้องประชุม รัวเสียในชื่อหนานซิง เดินผ่านหน้าคู่หมั้นของเธออย่างไม่แยแส เขาพยายามวิ่งขึ้นไปบนเวที และสวมกอดเธอด้วยความดีใจ แต่ถูกเธอผลักออกอย่างเย็นชา และยืนยันว่าเธอคือหนานซิง ไม่ใช่รัวเสีย จากนั้นครอบครัวเสยขึ้นเวทีมาเพื่อเสนอให้หนานซิงร่วมงานกับเซินกรุ๊ปเพื่อพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ โดยยื่นข้อเสนอว่าเธอต้องการอะไรก็ได้ หนานซิงยิ้ม และยื่นข้อเสนอที่น่าตกตะลึงว่าให้ยกเซินกรุ๊ปให้เธอ เมื่อพวกเขาปฏิเสธ เธอก็ปฏิเสธที่จะร่วมงานด้วย โดยกล่าวถึงปัญหาการขาดทุนของบริษัทอย่างตรงไปตรงมา และไม่สนใจความพยายามเจรจาต่อรองของผู้เป็นพ่อ ขณะที่เธอเดินจากไป ชิงชิงพยายามเรียกเธอ และแสร้งทำเป็นเป็นลม ในอ้อมแขนของคู่หมั้น แต่หนานซิงกลับหัวเราะออกมา เธอหันไปเหน็บแนมคู่หมั้นของเธออย่างเจ็บแสบว่า ความรักที่ลึกซึ้งอะไรนั่น มันก็แค่เรื่องหลอกลวง และกล่าวหาว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อเงิน คู่หมั้นพยายามตะโกนปฏิเสธ แต่หนานซิงก็ไม่สนใจและเดินจากไปอย่างเยือกเย็น ทิ้งให้ทุกคนยืนนิ่งอยู่กับความสับสนและความพ่ายแพ้ ในงานประชุมชิงชิง หญิงสาวคู่ปรับ พยายามยุยงคู่หมั้นของรั่วเสียว่า หนานซิงไม่ใช่รั่วเสียตัวจริง เพราะเธอไม่ยื่นมือเข้าช่วยเซินกรุ๊ปที่กำลังประสบวิกฤตทางการเงิน ครอบครัวเซินรู้สึกกังวลอย่างหนัก แต่พี่ชายของรั่วเสียยังมองโลกในแง่ดี และเชื่อว่าการสัมมนาทางเทคนิคที่จะมีขึ้นในอีก สาม วัน จะช่วยให้บริษัทหาผู้มีความสามารถมาแทนที่ได้ ชิงชิงสารภาพรักกับคู่หมั้น แต่ถูกเขาปฏิเสธอย่างนุ่มนวล โดยเขายอมรับว่า คนที่เขารักคือรั่วเสีย และในใจเขารู้สึกว่าหนานซิงคือคนคนเดียวกัน คู่หมั้นจึงสั่งให้ผู้ช่วยสืบเรื่องราวของหนานซิงอย่างละเอียด และตามหาพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายรั่วเสียเพื่อหาความจริง เขาสวมแหวนมั่นที่แตกหักกลับเข้าไปที่นิ้วอีกครั้ง ด้วยความหวังว่าหนานซิงคือรั่วเสีย สองปีต่อมา ชิงชิงใช้ชายคนหนึ่งขโมยเอกสารบางส่วนของหนานซิง ในวันงานสัมมนาทางเทคนิค ขณะที่หนานซิงกำลังนำเสนอผลงานวิจัย ชิปทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมของเธอ ชายผู้ขโมยเอกสารก็ลุกขึ้น กล่าวหาว่าเธอขโมยผลงานวิจัยของเขา ชิงชิงได้ที กล่าวหาว่าหนานซิงใส่ร้ายคนอื่น แต่หนานซิงกลับยืนหยัดอย่างสงบนิ่ง และตอบกลับอย่างมั่นคงว่า ของที่ไม่ใช่ของตัวเองก็อย่าพยายามแย่งไปเลย แสดงออกราวกับว่า เธอกำลังรอคอยเวลาที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด ในห้องประชุมที่ตึงเครียด คู่หมั้นและพ่อของรั่วเสียกล่าวหาหนานซิงว่าเป็นหัวขโมย และคนไร้ฝีมือ ชิงชิงเข้ามาซ้ำเติม และปลุกปั่นให้ผู้คนตะโกนขับไล่หนานซิง แต่หนานซิงกลับนิ่งสงบ และเปิดเผยว่าเธอมีหลักฐานที่แท้จริง หนานซิงใช้ข้อมูลที่ถูกต้อง ซึ่งตรงกับชิปจริง พิสูจน์ว่ารายงานของคู่กรณีคือข้อมูลที่ผิดพลาดทำให้คู่หมั้นและพี่ชายของเธอต้องยอมรับความจริง สถานการณ์พลิกผันทันที ผู้คนเริ่มประณามชิงชิงว่าเป็นผู้ใส่ร้าย เมื่อหนานสิงยื่นคำขาดว่าจะไม่เอาความหากชายผู้ช่วย ยอมบอกผู้บงการ เขาก็ชี้ไปที่ชิงชิงทันที และเปิดเผยบทสนทนาในอดีต ชิงชิงปฏิเสธ และพยายามขอความช่วยเหลือจากครอบครัว ซึ่งพวกเขาก็ยังคงเข้าข้างเธอ หนานสิงยิ้มเยาะกับภาพการแส่แสร้งของครอบครัว คู่หมั้นจึงเข้าหาชิงชิง และสั่งให้เธอขอโทษหนานซิง ชิงชิงยอมเดินไปขอโทษอย่างไม่เต็มใจ แต่หนานซิงแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เมื่อชิงชิงตะโกนขอโทษอีกครั้ง หนานซิงกลับตอบอย่างเย็นชาว่า ฉันได้ยินแล้ว แต่ฉันไม่รับ เมื่อชิงชิงโกรธจนพยายามทำร้ายหนานซิง ก็ผลักเธอจนล้มลง ทำให้พ่อของเธอกล่าวโทษหนานซิงอย่างโกรธแค้น ในงานประชุม ชิงชิง คู่ปรับ พยายามยุยงคู่หมั้นของรั่วเสียให้เชื่อว่าหนานซิงไม่ใช่รั่วเสียตัวจริง เพราะเธอไม่ช่วยเซินกรุ๊ปที่กำลังประสบปัญหาการเงิน แต่คู่หมั้นปฏิเสธความรักของชิงชิง และยืนยันว่าคนที่เขารักคือรั่วเสีย และเขารู้สึกว่าหนานซิงคือคนคนเดียวกัน ต่อมาหนานซิงขึ้นบรรยายและถูกกล่าวหาว่าขโมยผลงานวิจัย แต่เธอยืนหยัดอย่างสงบว่าผลงานเป็นของเธอจริง และเตรียมเปิดเผยหลักฐาน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด ชิงชิง พยายามทำร้ายหนานซิง แต่ถูกพี่ชายของรั่วเสียเข้ามาขวาง และลากเธอออกไปจากงานด้วยความโกรธ เมื่อกลับถึงบ้าน ชิงชิงถูกพ่อตำหนิอย่างรุนแรง เรื่องที่ทำให้ตระกูลเสินขายหน้า พี่ชายได้แต่ปลอบใจน้องสาว และเตรียมจัดการเรื่องฟ้องร้อง ต่อมาพี่ชายของรั่วเสียมาขอให้คู่มั่นช่วย ชิงชิงจากการฟ้องร้องของหนานซิง แต่เขาปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย และยอมรับความจริงอย่างสิ้นหวังว่า หนานซิงก็คือรั่วเสีย รั่วเสียก็คือหนานซิง เขาเปิดเผยว่าคนที่ทำร้ายรั่วเสียในวันนั้น ได้สารภาพความจริงกับเขาแล้ว พี่ชายของรั่วเสียตระหนักทันทีว่าทำไมหนานสิงจึงเกลียดตระกูลเสิร์มาก แต่คู่มั่นสรุปด้วยความสิ้นหวังว่ารั่วเสียจะปวดมามากพอแล้ว และจะไม่มีวันให้อภัยพวกเขาอีกต่อไป พี่ชายของรั่วเสียตามไปดักรอหนานสิงที่บริษัท และพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอกลับบ้าน โดยยอมรับผิดและคุกเข่าตบหน้าตัวเอง เพื่อเป็นการไถ่โทษที่เคยทำร้ายเธอ แต่หนานซิงปฏิเสธอย่างเย็นชาว่า ฉันไม่ใช่คนที่เธอจะเรียกมาก็มา ไล่ไปก็ไปได้ตามใจอีกแล้ว และเดินจากไป เมื่อเขากลับถึงบ้าน ครอบครัวกำลังกังวลเรื่องที่เซินกรุ๊ปถูกหนานซิงตัดช่องทางธุรกิจ ชิงชิงรีบกล่าวหาว่าหนานซิงร้ายกาจ แต่พี่ชายกลับตวาดเธอและตำหนิที่เธอปากร้ายทำให้แม่และพ่อของเขาไม่พอใจและเข้าข้างชิงชิง ในที่สุด พี่ชายจึงเปิดเผยความจริงว่า หนานซิงก็คือรั่วเสีย ทุกคนตกตะลึง แม่ของเขารีบจะไปรับเธอกลับมาทันที แต่พ่อของเขายืนยันว่าต้องไปรับเธอกลับ เพื่อรักษาหน้าตระกูล เพราะกลัวถูกกล่าวหาว่าใจดำ ชิงชิงที่กำลังกังวลว่าแผนของตนจะพังลง พยายามแสร้งทำเป็นดีใจ แต่ก็อ้างว่าไม่สบายเพื่อจะไม่ได้ไปรับรั่วเสีย แต่เมื่อทุกคนกำลังจะออกไป เธอก็รีบตามไปโดยอ้างว่าจะไปเอาของ พี่ชายมองตามเธอด้วยความสงสัยว่าจะเล่นไม้ไหนอีก แต่ผู้เป็นแม่ก็เร่งให้รีบไป ในงานประชุม ชิงชิง คู่ปรับ ถูกพ่อตวาด และถูกพี่ชายลากตัวออกจากงานไปอย่างอับอาย ส่วนหนานซิงกลับได้รับความชื่นชมอย่างท่วมท้นจากผู้เข้าร่วมงาน คู่หมั้นของเธอได้รับโทรศัพท์จากพนักงานที่เคยทำร้ายร่างของรั่วเสียทำให้ความจริงปรากฏขึ้นในใจเขาว่า หนานซิงก็คือรั่วเสีย เขาเดินเข้าไปกุมมือเธอและขอโอกาสอีกครั้ง พร้อมทั้งขอโทษในสิ่งที่เคยทำไป แต่หนานซิงปฏิเสธอย่างเย็นชา และสะบัดมือออกด้วยความรังเกียจ โดยกล่าวว่ามันสายเกินไปแล้ว หลังจากนั้น พี่ชายพยายามขอร้องให้คู่หมั้นช่วยเหลือชิงชิงที่ถูกหนานซิงฟ้องร้อง แต่เขาปฏิเสธอย่างเด็ดขาด พร้อมทั้งระเบิดอารมณ์ และยืนยันกับพี่ชายว่า หนานซิงคือรั่วเสีย และเขาจะไม่ยอมทำร้ายเธออีกต่อไป พี่ชายยอมรับความจริงอย่างสิ้นหวังว่า รั่วเสียจะไม่มีวันให้อภัยพวกเขาอีกแล้ว สุดท้าย คู่หมั้นคุกเข่าอ้อนวอนขอโอกาสจากหนานซิงท่ามกลางสายฝน แต่เธอปฏิเสธอย่างเย็นชาว่า ระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้แล้ว และเดินจากไป ทิ้งให้เขาร้องไห้อย่างหมดหวังในค่ำคืนที่มืดมิด คู่หมั้นของรั่วเสียตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลอย่างว่างเปล่า เมื่อรู้ว่ารั่วเสีย หนานซิง ไม่ได้มาดูแลเขา แต่กลับเลือกที่จะคว่ำโทรศัพท์ ไม่รับสายจากชิงชิง ขณะเดียวกันที่บ้าน พี่ชายของรั่วเสียได้รับรายงานว่า ใบรับรองแพทย์เรื่องมะเร็งกระเพาะของชิงชิงเป็นของปลอมทำให้เขาโกรธจัด และเปิดโปงความจริงต่อหน้าทุกคน ชิงชิงสารภาพทั้งน้ำตาว่าทำไป เพราะกลัวถูกทอดทิ้ง หากรั่วเสียเกิดมา พ่อของเธอกำชับทุกคนว่าห้ามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของหนานซิงเป็นอันขาด แต่แล้วเขาก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้ายว่านักพัฒนาโครงการหนีไปพร้อมกับเงินบริษัททำให้เขาทรุดตัวลงและกระอากเลือด ที่โรงพยาบาล พ่อของเธออยู่ในอาการโคม่าและพึมพำชื่อเสี่ยเอ๋อออกมา ครอบครัวจึงตัดสินใจให้แม่และพี่ชายไปอ้อนวอนขอให้รั่วเสียหนานซิงไปเยี่ยมพ่อเป็นครั้งสุดท้าย โดยใช้ชื่อของเสี่ยเอ๋อเป็นข้ออ้าง ทั้งสองคนร้องไห้วิงวอนที่สถาบันวิจัย โดยบอกว่าพ่ออาจจะฟื้นขึ้นมาได้ หากได้เห็นหน้าเธอ แต่รั่วเสียกลับยืนนิ่งเฉยด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ชิงชิงเสียงชัดเจนหวานหวานใสๆเป็นธรรมชาติไม่กระตุกหรือแปลกนะคะ ชิงชิงเหยาเสียคู่ปรับ คุยโทรศัพท์อย่างเย็นชาเพื่อสั่งการให้โอนเงินค่าโครงการของตระกูลเซินมาให้เธอทันที เพราะเธอได้ยักยอกเงินทั้งหมดไปแล้ว พ่อของรั่วเสียที่นอนป่วยอยู่ได้ยินทุกอย่าง เขามองชิงชิงด้วยความโกรธจัด และพยายามจะเปิดโปงความจริง เมื่อความลับถูกเปิดเผย ชิงชิงเผยธาตุแท้ออกมา เธอเยาะเย้ยชายชราและตัดสินใจ ดึงสายออกซิเจนออกจากเครื่องช่วยหายใจทำให้ชายชราเสียชีวิตทันที ทันใดนั้น แม่ พี่ชายและหนานซิงก็เข้ามาในห้อง ชิงชิงแสร้งทำเป็นเสียใจ แต่หนานซิงกลับสงบนิ่งและหยุดทุกคนที่กำลังจะนำร่างชายชรากลับบ้าน เมื่อทุกคนออกไป หนานซิงเผชิญหน้ากับชิงชิงและกล่าวอย่างใจเย็นว่า เธอเป็นคนฆ่าเขา โดยชี้ให้เห็นว่าสายออกซิเจนถูกดึงออก และมีเพียงชิงชิงคนเดียวในห้อง เมื่อจนมุม ชิงชิงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง และยอมรับว่าเป็นคนฆ่าชายชรา และต้องการให้ทุกคนตายเพื่อที่ตระกูลเซินจะเป็นของเธอคนเดียว แม่และพี่ชายซึ่งแอบฟังอยู่ ก็รีบกลับเข้ามาด้วยความโกรธจัด แม่ตบหน้าชิงชิง ส่วนพี่ชายขอบคุณรั่วเสียที่ส่งข้อความให้พวกเขากลับมา และโทรแจ้งตำรวจทันที เพื่อให้ชิงชดใช้กรรมที่ก่อไว้ทั้งหมด พี่ชายของรั่วเสียเดินทางมาที่โรงพยาบาล และพยายามบังคับให้หนานซิงกลับบ้าน โดยยืนกรานว่าเธอคือรั่วเสีย เพราะมีหัวใจและความทรงจำของน้องสาวเขา ชิงชิงพยายามห้ามเพราะกลัวถูกทำลายแผน แต่ก็ถูกพี่ชายผลักออกไป คู่หมั้นกู้ถิงเฉินเข้ามาขวางและประกาศกร้าวว่า จากนี้ไปเรื่องของเธอก็คือเรื่องของผม และตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงของผมแล้วนำไปสู่การต่อสู้กันระหว่างชายหนุ่มทั้งสอง ท่ามกลางความชุลมุน ชิงชิงคว้ามีดและพุ่งเข้าแทงหนานซิง แต่กู้ถิงเฉินผลักหนานซิงออกไปและรับคมมีดแทน กู้ถิงเฉินทรุดตัวลงในอ้อมแขนของหนานซิง และสารภาพรักเป็นครั้งสุดท้ายว่า รัวเสีย ในที่สุดผมก็เข้าใจแล้วว่าผมตกหลุมรักคุณ ก่อนจะสิ้นใจลง หนึ่งปีต่อมา หนานซิงในลุคใหม่เตรียมเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอได้พบกับพี่ชายและแม่ที่สนามบิน แม่ของเธอขอโทษที่เห็นเธอเป็นแค่ตัวแทนของเสียเอ๋อมาตลอด และยอมรับว่าหนานซิงคือลูกสาวของเธอ หนานซิงตอบกลับด้วยรอยยิ้มและเรียกเธอว่าแม่ พี่ชายแจ้งข่าวว่าชิงชิงถูกประหารชีวิตแล้ว แต่หนานซิงตัดสินใจที่จะไม่กลับมา และปล่อยให้อดีตถูกฝังไว้ เธอเดินจากไปอย่างสง่างาม เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แท้จริง และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า